วันนี้นะเราจะพาไปอยุธยา อยุธยาบ้านเมืองเก่าของเราแต่ก่อน ไปกันเลย
ไป
เป็นแบบอินเตอร์เดีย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 กินอื่น จินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมา
ทำอะไรอ่ะ เอา ไหนบอกพามาอยุธยา
นี่ไงนี่ไงก็นี่ไงตุรกีอินอยุธยา
เมื่อไหร่จะได้กินอ่ะ
กำลัง ช้าชักแม่ สูงขึ้น เออ
เป็นยังไง เนี่ยกาแฟดำ เป็นไง
เหมือนกินมันไม่ร่วมกับถั่ว เหมือน กินถั่ว กับกินแป้งหนึบๆที่รวมกันแล้วรสชาติหวานๆมีความกรอบของถั่ว แต่ว่า เนี่ย กินอื่น ติดมันนะ ลองชิม
อันนี้เหมือนเยลลี่อ่ะ
ใช่
ผม คือเหมาะกับคนที่ชอบกินกาแฟดำ ต้องสั่งเลยนะเมนูเนี้ย <laughs> อันนี้เป็นแอลมอนด์ เขาก็จะมีแอลมอนด์มาให้ด้วย อร่อยเนาะ
อร่อย สำหรับที่นี่นะคะแซ่บพระนครคาเฟ่เอ้ยพระนครแซ่บคาเฟ่คือถ้าใครนะอยากมาแล้วแบบเปลี่ยนบรรยากาศนะคือช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่แบบ
พระนครแซ่บคาเฟ่ เรายังไปต่างประเทศไม่ได้
คือไปต่างประเทศไม่ได ก็คือมาที่นี่เพราะว่าเขาเนรมิตนะให้ตุรกีเนี่ยมาอยู่ที่อยุธยาเลยจ้ะก็คือโดยรวมเนี่ยก็คือภาพสวยงามนะถ่ายภาพสวยแน่นอนแล้วก็อาหารก็กินได้กรุบกริบกรุบกริบนะจ๊ะแล้วก็อยากกินแบบว่าเต็มที่มากเท่าไหร่แล้วก็ถ่ายรูปไปเนาะจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บสวยๆใสๆไปจ้ะแบบเป็นแบบอินเตอร์เดีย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 โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปต่ออีกคาเฟ่หนึ่งนะคะที่อยู่ในตัวเมืองเนาะไปกัน
้ ค่ะ
เลย เราก็มาถึงแล้วนะคะกับที่
กับ ร้านบุษบาอยุธยา
ค่ะก็คือที่นี่นะก็จะเป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็เป็นทั้งโรงแรมด้วยใช่ก็คือแบบว่ามีทั้งอาหารเครื่องดื่มมากมายเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าที่นี่เนี่ยเขามีอะไรเด็ดกันบ้างจ้ะ
ก็เป็น โรงแรมด้วย ใช่ ไปกันเลย
ไป
I'm lost without you, yeah. I'm lost without you, yeah. I'm lost without you.
โอเคนะคะวันนี้เราจะมาสอนเทคนิคเนาะการเลือกอาหารตามคาเฟ่แต่ละร้านเนาะเขาก็จะมีบอกเลยว่าแบบว่าเนี่ยอันนี้คือสัญลักษณ์ที่แบบว่าเขา recommend มาแล้วจ้าว่าอร่อยนี่นี่นี่อันนี้นะดูรีวิวมาว่าเด็ดมากจ้ะ แล้วก็มาเดี๋ยวเรามาเลือกของคาวกันก่อนดีกว่า นี่นี่นี่อันนี้นะเขาบอกว่าเด็ดมากจ้ะนี่อันนี้จ้ะนี่นี่ อ่าวันนี้เราก็จะเลือกเป็นอันนี้นะจ๊ะ โอเค
สั่งก็ได้ค่ะ เอา
สั่งก็ได้ค่ะ อร่อยนะ อืมแบบรสชาติแบบจัดจ้านรสดี ร้านนี้แนะนำเลย มาชิมอีกอันก่อน อันนี้เขาเรียกว่า
แฮมเบอร์
แฮมเบอร์กนะ ก็คือเขาจะเสิร์ฟคู่มากับเออเส้นใหญ่แต่ว่ารูปร่างก็อาจจะคล้ายโรตีนิดนึง มา
เป็นไงคะ
คือแบบ อร่อยมาก เหมือนกินแบบ แกงมัสมั่นเลยแบบรสชาติแบบต้นตำรับมากแล้วยิ่งกินกับเส้นใหญ่กรอบๆนะโคตรอร่อย บอกเลยต้องลองชิม
ได้
อร่อยไหม อืมคือดีอ่ะ
อร่อยมาก
อันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีแนะนำเลย
ดีมาก
อันนี้เป็นกาแฟ สายกาแฟต้องชอบส่งให้จ้ะ
อืมอร่อยรู้สึกว่าแบบมันต้องรอให้สายไหมมันละลายก่อนอะคือถ้าพอมีสายไหมลงไปใช่ปะ มันก็จะทำให้กาแฟอะกลมกล่อมขึ้น
เฮ้ยนี่คอนเซ็ปต์เขาดีมากเลยนะ ก็คือเขาอะเอาของดีของอยุธยาเนี่ยมา adapt กับเครื่องดื่มอะไรเงี้ย ของของหวานอะไรเงี้ยเออแบบ ไอเดียเขาดีอะ
เนี่ยพอเอาผสมแล้วลองชิม
อืม หวานกำลังดีกลมกล่อม
กลมกล่อม
กลมกล่อม อันเนี้ยเขาเรียกว่าชาดำครีมชีส
อืม
ต้องชิมต้องชิม
ต้องกินไปให้ถึงสุดนะ
นุ่มนวลอะ
เอออร่อยจริง
เหมือนเรากินไอ้เนี่ยชาเย็น
ใช่แล้วก็มีครีมชีสอยู่ข้างบน
เหมือนมันมันผสมผสานระหว่างครึ่งชาดำและครีมชีสเลยกลายเป็นแบบรสชาติชาเย็น
ใช่ดีมากดี
อร่อย คือใครไม่กินกาแฟก็แนะนำเมนูนี้นะจ๊ะ เราจะไปลุยอาหารตรงนี้กันต่อ
ไปค่ะ
I'm lost without you. Yeah. I'm lost without you. Yeah. I'm lost without you.
สายไหมอร่อยอ่ะ
จะถาม
ใช่ใช่ค่ะอันนี้ค่ะ นี่ไงเขาทำเองสายไหมสายไหมทำเองใช่ไหมคะ อ๋อนี่ไงสายไหมแม่ป้อมเขาเขียนอยู่
แม่ไหน
แม่ป้อม
มึงเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยไหมมีอีกร้านหนึ่งน่าไปมาก
เฮ้ยเราไปวัดกันก่อนไหม
มึงไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกูร้อนอ่ะ สั่นเลยนะกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูร้อน
เฮ้ยมันอยู่ใกล้ๆแถวนี้เองวัดมหาธาตุไปก่อนไหม
โอเคโอเคงั้นไปก็ได้
โอเค
Without you, yeah. I'm lost without you, yeah. I'm lost without you.
นี่เราก็เข้ามาที่วัดมหาธาตุแล้ว เราจะต้องแบบเรียบร้อยกันหน่อยนะจ๊ะ เพื่อนอยากไหว้พระครับ กราบ อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน วอนมาเรากันฟัง อยุธยาแต่ก่อนนี้ยัง ยังยังยัง สวยงามมากนะคะข้างใน
ขนมสายไส้ นี่ค่ะ โอ้โห
อืม
มีนิ้วกูด้วย
อร่อยเต็มคำ ไส้อร่อยนะ เดี๋ยวจะกินให้หมดเลยเพราะว่ามันอร่อยมาก อือหือ
Without you, yeah. I'm lost without you.
อร่อย ก็คือร้านนี้นะตอนเรามาเนี่ยก็คือมาตอนช่วงประมาณบ่ายสามแล้วเนอะบ่ายสามบ่ายสี่ก็คือขนมอ่ะ
ขนมมันก็จะแบบ
จะเหลือแค่บางอย่างอืมก็คือถ้าใครอยากจะมานะก็ต้องต้องรีบมาหน่อย
เหลือน้อยลง ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเมนูแนะนำของวันนี้ของเขานะต้องกินกับไอติมหน่อย
อร่อยมากคือมันไม่หวานมากอ่ะ แล้วก็มีแบบกะทิด้วยมีราดกะทิ
อืม
เค็มๆมันๆหวานๆ
อืม อร่อยดี เด็ด
แล้วตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปซื้อโรตีสายไหมเจ้าเด็ดเจ้าดัง ซึ่งอยู่หน้า โรงพยาบาล นี่
พระนครศรีอยุธยา
อยุธยาต้องเจ้านี้เท่านั้นนะ
ก็คือ
นี่
อาร์ บี ดี
ไปค่ะไป คนเยอะมากต้องต่อแถวนะคะ เจ้านี้ ได้แล้วเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ
ค่ะอันนี้เล็กหนึ่งอันนี้กลางสอง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ ได้มาแล้วจ้า
อุ๊ย
ตอนนี้นะเรากำลังนั่งรถนะ จากตรงที่เป็นเขาเรียกว่าที่จอดรถของร้านศาลานะแล้วเราก็กำลังจะไปที่หน้าร้านกันจ้ะ
อันนี้กำลังร้อนเลยนะคะ
ร้านนี้นะคะก็คือร้านศาลาอยุธยานะคะ เป็นร้านที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย แล้วก็มีฝั่งตรงข้ามนะ เป็นวิววัดพุทธไทยสวรรค์คือสวยงามมากจ้ะ
ค่ะ ใครที่จะมาร้านนี้นะคะ ก็แนะนำให้จองก่อน และยิ่งเป็นเสาร์อาทิตย์นะ คนแน่นมากอืมคนเยอะ
ใช่คนเยอะมากก็คือ
ก็เลยต้องจองก่อนนะล่วงหน้า
อืม แล้วที่สำคัญนะวิวตอนกลางคืนคือดีมากสวยมากอาหารอร่อยด้วย
สวยมาก ถ่ายรูปก็สวย
อืมใช่ แล้วก็วันนี้นะก็หมดทริปสั้นๆที่อยุธยาแล้ว วันนี้เราก็ได้ไปตะลุยทั้งคาเฟ่ร้านอาหารแล้วก็ได้ไปวัดด้วย
คาเฟ่ ร้านอาหาร แล้วก็ไหว้มาไหว้พระ
โอเคงั้นวันนี้นะคะ ก็ไป
กลับบ้านกัน
กลับบ้านกันจ้ะบ๊ายบาย